เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมหรือว่าเป็นชั้นความลับระหว่างผู้ถูกกล่าวหากับเจ้าหน้าที่
ก็หลังจากที่เราแปะหมุดไทยราชไปเนาะฮะ เราแปะสติกเกอร์ไปปุ๊บเนี่ย ทางเจ้าที่ตำรวจเขาก็เรียกตัวเราเข้าไปเนาะแล้วก็บอกว่ามันเป็นความผิดฐานอะไรนะทำให้ปรากฏซึ่งสัญลักษณ์กีดขวางอะไรอะไรอะไรเขียนอะไรผมก็จำไม่ได้เหมือนกันฮะผมก็จำข้อหาผมไม่ได้เหมือนกันเอาเป็นว่าปรับพันหนึ่งนะฮะตามพรบความสะอาด
อืมก็ก็คือเมื่อกี้ก็ไปเสียค่าปรับเลย หรือหรือยังไงหรือว่ามันจะรวมเป็นสามคดีวันนี้
ครับผม ก็เสียค่าปรับ ก็เสียค่าปรับเลย จะได้ไม่จะได้แล้วแล้วกันไป
อืม คือทีนี้ยังไงเพราะว่าทางพวกเราทั้งหมดก็คือไม่ประทับลายนิ้วมือ เพราะว่าก็น่าจะเปรียบเทียบปรับได้เลยกรณีไม่แจ้งการชุมนุมหรืออะไร ในขณะที่ อันนี้ก็ปรับเลยติดสติกเกอร์
ก็
มันมันเหมือนว่าแตกต่างกันสองมิติ
อ๋อ อันนี้มัน อันนี้มันเราก็เราก็ถือว่าเราไม่อยากให้เราไม่อยากให้เออมันเป็นภาระขัดขวางอุปสรรคในการในการให้การเคลื่อนไหวมากเกินไป เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสู้คดีเนี่ยบางทีจริงๆเราก็เราก็เราก็ผมผมก็มั่นใจในทางกฎหมายถ้าได้ร่ำเรียนมานะว่าสู้ได้ผมไม่ได้เรียนกฎหมายนะแต่ว่าเออผมก็มั่นใจว่าว่าที่ผมปิดเมื่อกี้มันสู้คดีได้เพียงแต่ว่าเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้ต้องเสียเวลา เพราะตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางบ้านเมืองเขาก็ พยายามมาใช้วิธีการไม่รู้แหละ ฟ้องไว้ก่อน แจ้งความไว้ก่อนเพื่อให้เพื่อให้เราเหนื่อยต้องการต้องสู้ต้องสู้คดีหลาย ๆ คดี แล้วก็ใช้วิธีการแล้วก็ใช้วิธีการอะไรที่มันเป็นคดีเล็กๆ แล้วก็เอาไปเพื่อไปสู้ในคดีที่มันเป็นคดีที่เป็นคดีเชิงจุดยืนที่เรายอมไม่ได้ที่เรายอมไม่ได้
อืมก็คือถัดจากนี้ก็คือ 22 ตุลาส่งอัยการเลย
ครับผม
เราก็ก็คือจะไปนั่นเลยเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่ามีแผนไว้ไหมจะมีกิจกรรมอะไรที่อัยการไหม
ครับผม รอดูแล้วกันครับพี่
หลังจากนี้ก็แปลว่าแยกย้าย
ครับผมตอนนี้ผมก็กำลังจะแยกย้ายแล้วฮะ
อ้าวสุดท้ายนี้ทีมข่าวไว้ทีวีกำลังไลฟ์สดอยู่นะ
เห็นไหมขนาดยังออกไม่หมดเลยทุกคน
แกออกแล้วก็ไม่ต้องปรับแล้ว หมุดนี้ลงยันไว้แล้วค่ะ มันฝังด้วยจิตวิญญาณ
ระวังเสื่อมนะ
เสื่อมสมรรถ แกะยังไงก็แกะหมด
เลยเนาะ
ใช่ มันจะหลงเหลือร่องรอยไว้
ระวังไม่แข็งนะครับ ระวังงดนักเก็ตดูเตอร์ไม่ได้
ของเราไม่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 ลอกของเราเนี่ย
แล้วของเราเนี่ย
มันอาจจะหลงเหลืออะไรไว้หน่อยค่ะอย่างน้อย.